ซึ่งประชาชนกลุ่มเปราะบางอำเภอเบตงค่ะได้แห่กดเบี้ยเบินจนล้นธนาคารเลยนะขณะที่บางคนเนี่ยก็นำเบี้ยที่ได้ไปใช้ไปไถ่ทองคืนจากโรงรับจำนำค่ะ โอ้เห็นบรรยากาศแล้วก็ลองบอกเลยน้องได้ยังได้เห็น
อืม ค่ะ
ล้นหลามมาเลยทีเดียวที่หน้าธนาคารธกสสาขาเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะบรรยากาศประชาชนกลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการเดินทางมากดเบี้ย10,000
อืม
บาทกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคึกคักเลยทุกคนเนี่ยต่างมีสีหน้าแบบยิ้มแย้มดีใจแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
เดินทางมารับบัตรคิวรอกดเบี้ยที่หน้าตู้ ATM จนแถวเนี่ยนะหล่อนออกมาขึงนุ่นเลย
อืม
ยาวเห็นละเกียว
ค่ะ
โดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้คำแนะนำพร้อมทำความเข้าใจสำหรับบางคนที่ตรวจสอบแล้วยังไม่มีเบี้ยค่าบัญชีเนื่องจากว่ายังไม่มีการโพกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนที่เราเน้นย้ำกันนะว่าให้โพกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน
อืม ใช่ อืม
ซึ่งสามารถโพกบัญชีได้ทางเทหน้าตู้ ATM โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหรือว่าติดต่อธนาคารที่ตัวเองมีบัญชีอยู่ก็ได้ค่ะ
ส่วนที่สถานธนานุบาลค่ะพี่สาวหน่วยก็คือคักไม่แพ้กันค่ะที่เมืองเบตงเพราะว่าเห็นว่าประชาชนเนี่ยเขาแห่เอาไปไถ่ถอนทองรูปพรรณเป็นจำนวนมากเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มรายย่อยที่เอาทองเนี่ยมาจำนำไม่เกิน10,000
อืม
บาท
อืม
โดยนางสาวนูริยะซาแม่ค่ะผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงก็เปิดเผยค่ะว่าภายหลังจากที่รัฐบาลแจกเบี้ย10,000 บาทแล้วเนี่ยก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนมากันในแต่ละวันเนี่ยมากเลยทีเดียวค่ะมาไถ่ถอนทองรูปพรรณวันละ7-8
อืม ค่ะ
แสนบาทเลยทีเดียวค่ะนี
โอ้โห อย่างที่บ่อกนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหลายๆคนก็คงเอาทรัพย์สินที่มีค่าย่างทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เอาไปฝากกับโรงรับจำนำไว้ก่อนแต่ว่าต่อนนี้ค่ะพอได้เบี้ยเบอร์หนึ่งมานะก็ทำพือล่ะเอาไปไทยก่อน
อืม ค่ะ อืม อืม ใช อืม ค่ะไปเอารถมาก่อนเอารถมาเก็บลาวเดี๋ยวทีหลังก็ได้พาไปฝากลาว
จะได้เอาล็อบมาลาว ถูกต้องเนี่ยเสื้อว่าเราเบื่อไปซื้อทองเก็บก็หลับนะ
อืม
เอาเบี้ยจากไหนก่อน
<laughs> เดี๋ยว รอเบียร์เบิร์นก่อนเงินดิจิทัลวอลเล็ตก่อนนึงเดี๋ยวก่อนไปซื้อ
เอาเราเบี้ยเบิร์ดก่อนใช่ไหม เออ